ขอเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้ตัวรู้กายหายใจเข้าออกของตัวเรา สักพักสักระยะหนึ่ง นั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางกายให้สบาย หยุดดับความคิดความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆเอาไว้ให้หมด ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆลองดูสิ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว ความคิดต่างๆก็จะหยุดไป สร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง เราเรียกว่าการเจริญสติรู้ตัวรู้กายรู้การหายใจเข้าออกเรียกว่ารู้กาย เราก็พยายามรู้ให้ต่อเนื่อง ถ้าเรารู้ต่อเนื่องเราก็จะรู้จิตรู้ลักษณะของจิตรู้ลักษณะการเกิดการดับของจิตของความคิดของอารมณ์ เขาเกิดอย่างไรเขาไปอย่างไร เราจะแก้ไขตัวเราอย่างไร อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เราต้องศึกษาตัวเรา เราต้องน้อมเข้าไปสำรวจเราอะไรคือส่วนรูปธรรมอะไรคือส่วนนามธรรม อยู่ตลอดเวลา จนกว่าจิตของเราจะไม่เกิดนั่นแหละ จนกว่าจะละกิเลสออกหมดจดจากจิตของเรา จนจิตของเราคลายจากความหลง จากความยึดมั่นถือมั่น หรือว่าแยกรูปแยกนามตามทางความเข้าใจและรู้จักละกิเลส พวกเราก็ละกิเลสกันอยู่ จะละได้มากละได้น้อย ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของแต่ละบุคคล บางครั้งก็ละได้ บางครั้งก็ละไม่ได้ บางครั้งก็ดับได้ บางครั้งก็ดับไม่ได้ เราก็ต้องพยายาม หมั่นศึกษาหมั่นค้นคว้าเอา ทำความเข้าใจกับ สมมุติ ทำความเข้าใจกับวิมุตติ วิมุตติกับสมมุติก็อยู่ร่วมกัน โลกธรรมก็อยู่ร่วมกัน ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหน อยู่ที่กายของเรา อยู่ที่ใจของเรา เราจะไปวิ่งหาภายนอกหาไม่เจอ ไปหาภายนอกนั้นเพียงแค่ไปหาประสบการณ์ ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าเราเจริญสติน้อมเข้าไปสำรวจตรวจตาดูตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมา นั่นแหละคือหลักของการปฏิบัติ ถ้าเป็นอกุศลก็ละ เป็นกุศลก็เจริญสูงขึ้นไป ก็ไม่ให้ยึด เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เราต้องพยายามขยันหมั่นเพียรเอา การได้ยิน การได้ฟัง การได้อ่าน มีกันเต็มเปี่ยม การได้ศึกษาค้นคว้า มีกันเต็มเปี่ยม บุคคลผู้มีสติมีปัญญาไม่จำเป็นต้องไปฟังมากพูดมาก หมั่นแก้ไขตัวเองหมั่นปรับปรุงตัวเองอยู่คนเดียวก็แก้ไขเราอยู่หลายคนก็แก้ไขเรา มีความรับผิดชอบที่สูงต่อภาระหน้าที่การงานต่อสมมุติต่างๆที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข การเรียนธรรมการศึกษาธรรม เรียน จบเรียนถึงจุดหมายปลายทางคือความดับความเกิด ถึงความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามนะตราบใดที่จิตยังเกิดอยู่ก็ต้องพยายาม ละความเกิดละความหลง ทำให้มากๆเจริญตบะบารมีให้มากๆคนเราเกิดมาอยู่ในโลกมนุษย์ก็อาศัยโลกมนุษย์นี้อยู่ไม่ได้นานหรอก สักพักระยะหนึ่งก็ไป ตราบใดที่จิตยังเกิดอยู่ก็ต้อง ต้องเกิด ถ้าจะเกิดก็ให้เกิดในฝ่ายกุศลละอกุศลเสียเจริญกุศลให้มากๆ ใกล้ถึงจะถึงวันที่สี่วันที่สี่มกราก็จะได้บวชหมู่บวชนาคหมู่ ก็ประมาณสักสิบกว่าท่านที่จะมาบวช มาบวชมาศึกษาตัวเองมาแก้ไขตัวเอง ญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะมาร่วมก็มาร่วมวันนั้นก็จะได้มีการไถ่ชีวิตโคแม่ลูกหลายคู่อยู่ ก็คงจะบวชทั้งวัน เห็นว่าหลวงพ่อประชาท่านจะมาบวชอยู่ที่นี่บวช สามเณรก่อนแล้วค่อยไปยัตติอยู่ที่บ้านโคก เพราะว่าหลายองค์หลายท่านก็สิบกว่าท่าน ที่พักที่อาศัยของเราก็คงจะมีไม่เพียงพอ บางองค์บางท่านถ้าบวชแล้วก็จะไปพักอยู่ที่เมืองภูหรือว่าไปพักอยู่ที่ ถ้ำเขาแสงเพชร หรือว่าบางท่านก็อยากจะอยู่ด้วยอยู่ตามร่มไม้ชายคา ฝนฟ้าไม่ตก ก็ไม่มีปัญหาอะไร เรามาทำความเพียรเรามาทำความเข้าใจให้อยู่ได้ทุกสถานการณ์ มาศึกษามาลดมาละมาทำความเข้าใจมาชำระสสางกิเลสออกจากใจของเรา ถ้าเราไม่ละกิเลสออกจากใจของตัวเราแล้วก็ไม่มีใครจะละให้ได้เลยนอกจากตัวเราจะละ เอาเองแก้ไขเอาเอง พระพุทธองค์ก็เป็นแค่ บุคคลที่ชี้แนะแนวทางให้ท่านถึงบอกว่าใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมใครเห็นจิตคนนั้นเห็นธรรม คนไหน เห็นธรรมคนนั้นก็เห็นเราพระพุทธองค์ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผยให้สัตว์โลกได้เดินตาม ท่านก็เป็นบรมครู ของชาวโลกของเรามนุษย์ของเราเทวดาทั้งหลาย ทีนี้เราอยากจะดับทุกข์อยากจะหลุดพ้นเราก็เดินตามคำสอนของท่านโดยการเจริญตบะสร้างตบะบารมีการเจริญสติ การเดินปัญญาแยกรูปแยกนามการชำระสสางกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียด ท่านสอนเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์สอนเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตา สอนเรื่องสมมุติสอนเรื่องวิมุตติรั ษณะของอัตตาเป็นอย่างไรลักษณะของอนัตตาเป็นอย่างไรก่อนที่จะเข้าถึงตรงนี้เราจะดำเนินได้อย่างไร เพียงแค่การสร้างสติความระลึกรู้ตัวอยู่ปัจจุบันพวกเราก็ยังทำกันไม่ต่อเนื่อง ส่วนมากก็จะเอาตั้งแต่ปัญญาไปนึกเอาไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นว่าจะเป็นอย่างนี้ ไปแสวงหาที่โน่นไปแสวงหาที่นี่ ถ้าจะเอากันจริงๆถ้าจะทำกันจริงๆเพียงแค่รู้แนวทางทำความเข้าใจตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนาะ จนกระทั่งนอนหลับเราไม่ทำตามอำนาจของความอยากที่เกิดจากกิเลสเกิดจากจิต การสร้างความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างไรความรู้สึกตัวของเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ จิตของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านมีความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียง มีความกังวลเราก็รู้จักดับอยู่ปัจจุบัน เราดับไม่ได้เราจะเอาวิธีไหนเข้าไปดับใช้สมถะเข้าไปดับ หรือว่าตามดูตามรู้ตามเห็น ตามทำความเข้าใจ ไม่ทำตามอำนาจของกิเลส จนกว่าจิตจะแยกรูปแยกนามคลายความหลง จิตแยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงที่จะเข้าสู่วิปัสสนาหมายถึงรู้แจ้งแล้วก็เห็น ทำความเข้าใจรอบรู้ในกองสังขารอะไรบ้างทำไมถึงเรียกว่าขันธ์ห้า ทำไมพระพุทธองค์ถึงบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ เหมือนกับเชือกเส้นเดียวมันมีอยู่ห้าเกลียวเรามารวมกันเป็นเชือกเส้นเดียวแต่เราให้รู้ด้วยปัญญาว่าเกลียวไหนบ้างเป็นเกลียวไหนบ้าง แต่เขาก็รวมกันอยู่กายของเราก็มีลักษณะคล้ายๆกัน กองรูปกองนาม กองความคิดกองอารมณ์กองสังขารกองวิญญาณ มันรวมกันอยู่ แต่ถ้าเจริญสติเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์จริงๆเราก็จะเห็นเป็นคนละส่วนกันอยู่ ก็จะมองเห็นแนวทางของการเดิน ของการดำเนินชีวิต ทำความเข้าใจกับโลกธรรม ทั้งแปดทำความเข้าใจกับทวารทั้งหก ซึ่งเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียงที่เข้าไปถึงวิญญาณ ซึ่งเข้าไปถึงดวงจิตของเราตัววิญญาณตัวสุดท้ายในขันธ์ห้า มันเข้าไปยินดียินร้ายเข้าไปร่วมเข้าไปเสวยได้อย่างไร เรื่องจิตเป็นของละเอียดอ่อน ไม่ใช่ว่าพูดเล่นๆต้องพูดจริงทำจริง จนกว่าจิตของเรา <coughs> คลายจากความหลงตั้งมั่นรับรู้อยู่ จิตนี้ก็แปลกเราไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาเขาไม่ได้ฝืนเขาก็ยากที่เขาจะยอมรับความเป็นจริง กำลังสติกำลังปัญญาต้องหาเหตุหาผล หาเหตุหาผลหมั่นพร่ำสอนจิตให้จิตรู้เห็นตามความเป็นจริง ส่วนมากจะรู้อยู่ระดับของสมมุติไม่รู้อยู่ในระดับของวิมุตติ ถ้ารู้อยู่ระดับของวิมุตติคือแยกจิตออกจากขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจเรื่องอะไรที่เกิดทำไมจิตของเราเข้าไปรวมเข้าไปรวมจนเป็นตัวเดียวกัน ถ้าแยกได้ตามทำความเข้าใจได้ ทุก โอกาสทุกเวลาทุกขณะจิตนั่นแหละจิตของเราถึงจะยอมรับความเป็นจริง ถึงแยกได้รู้ได้เห็นได้ถ้าไม่ตามทำความเข้าใจเราก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิม อันนี้ก็เพียงแค่เล่าให้ฟังก็เรื่องเก่าๆของเรานี่แหละไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกก็มีตั้งแต่กายกับจิตรูปกับนาม การชำระสะสางกิเลสจะไปหาครูบาอาจารย์องค์ไหนก็เหมือนกันหมดนะถ้าท่านเน้นเรื่องการฝึกหัดปฏิบัติจิต ถ้าเรารู้จักการเจริญสติความลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราพลั้งเผลอหรือไม่ สติของเราหลุดไปหรือไม่ใหม่ๆนี่ก็ธรรมดาจะมีการพลั้งเผลอ เพราะความเคยชินปัญญาเก่าความคิดเก่า ซึ่งเป็นความคิดที่เกิดจากจิตเกิดจากขันธ์ห้าเขาส่งไปก่อน เราต้องมาดักมาฝืนมาอดมาทนมาข่มสารพัดอย่างกระนาบแล้วกระนาบอีกมันชำระสะสางแล้วสะสางอีก ขอให้เราละมานะละทิฏฐิละความเห็นผิดออกไปเสีย แล้วก็ทำความเข้าใจจนกว่าจะแยกรูปแยกนามได้หายสงสัยได้นั่นแหละ ก็มีตั้งแต่กำลังสติกำลังปัญญาที่จะค้นคว้า จนถึงจุดหมายปลายทางอยู่คนเดียวก็มีความสุข เราก็จะรู้ก็จะเห็นว่ากิเลสตัวไหนมันจะมาหลอกเรา เราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนบ้าง เราจะแพ้หรือจะชนะเราก็ตรวจสอบเราตลอดเวลา สตินี้ก็เปรียบเสมือนกับครูบาอาจารย์คอยพร่ำสอนเราตลอดเวลาจิตนี้เปรียบเสมือนกับลูกศิษย์ ที่คอยจะ สอบได้หรือสอบตกเราก็มีสติดูรู้อยู่ตรงนี้เราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา อยู่คนเดียวเราก็ได้ฟังธรรมะได้ยินธรรมะ ใบไม้ร่วงเราก็ได้ฟังธรรมคนด่าคนว่าเราก็ได้ฟังธรรม เราจะได้ฟังตลอดเวลาถ้าเรามีสติคอยดูรู้จิตนอกนั้นก็เพียงแค่ทำหน้าที่ของสมมุติไปตามหน้าที่เท่านั้นแหละสมมติว่าเป็นอันโน้นเป็นอันนี้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เพียงแค่เราให้ฟังนะ พวกเราต้องสร้างอานิสงส์สร้างตบะสร้างบารมีค่อยเป็นค่อยไปเอา อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งวัดอย่าไปทิ้งในการทำบุญอย่าไปทิ้งในการให้ทาน เรามีโอกาสให้ก็รีบทำทำมากทำน้อยก็เป็นของเราระลึกนึกถึงเมื่อไหร่จิตใจของเราก็มีความสุขก็ต้องพยายามเอาล่ะวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา